อาคันให้อาคเยอ
เฮ้ยมีอาคเยอด้วยเหรอ
คันคเยอไง
ไปแล้วอาเกา
มาอาเกา
นี่ไงเราโอ้ยคอปเตอร์
คอปเตอร์บิน เจ้าเวหาใช้อาเกาเทียนอยู่
ดีดูท่าดูท่า
นี่ไอ้นี่ชอบเล่นหน้าเล่นตา
ไอ้นี่เล่นกล้องเล่นกล้องนี่
ชอบเล่นเล่นหน้าเล่นตา
เอาละครับคอปเตอร์โดยอาเกาครับอย่างที่บอกครับลูกกาอากาศเนี่ยบีจีมีอาเกาครับตัวสูงใหญ่แล้วลูกนี้ลอยมาเทคโอ้โห
คอปเตอร์เล็งแล้วครับ เปิดมา
นี่ไงเรา
นั่นไงมันมาอีกแล้วเอ็มเจ
อาเกา
ใช้อาเกาครับโอ้มึงเจออาเกามึงรับรองถลอกแน่ มันเกาจนถลอกแน่นอน อันนี้อ้วบอกเลยว่าแม่งเกาจงถลอกปอกเปลือก
อาเกาครับ
โอ้โหเกาเทียงอยู่
ทำไมโอ้แฟนเชียงรายบอกทำไมในเกมเก่งจังวะ
โอ้ไม่รู้จะกันยังไง
ดูดิ
ลือซีอิ๊วขาว
ต้นฉบับ
โจ๊กหมดอีกแล้ว
เอาเริ่ม
เหลือแต่
เรียบร้อย
ไข่พะโล้
ซอยแบดบอกโจ๊กไม่ต้องครับยิงซะเลย
กับไข่พะโล้มาแทนครับใช้เอ็มลาป้ายิงเข้าไปครับซอยแบด
มาแล้วมาแล้วบอกแล้วว่าอย่าให้ไล่มา 1-2 ครับต้องประกบเก่า3ตัวครับ
แล้วมงชงมาตรงนี้ให้วูกึนยองยิงนี่ไงลูกยิงก็มีโอ้โหลูกยิงก็มี
เอ็มเจ
โอ้โห
double touch แล้วยิงเสาแรกครับเฉียบเลยครับบูกึนยองของ MJ ครับโอ้โหยิ้มเลยครับ โอ้ไปพะวงว่าจะมีแต่เปิดมงอย่างเดียวครับ MJ โชว์ซะเลยครับ
โอ้โหดูครับ
เนี่ย MJ เก็บได้ดูครับโอ้โหโยก double touch แล้วยิงครับ ใน E-League นะ mobile จะเป็น3คนแต่ว่าถ้าอยากดู mobile 1-1 เนี่ยเดี๋ยวรอดูในเจครับเอาแต่ว่า BG มาเกาเทียนอยู่โอ้โห เคลียร์ปุ๊บบุกปั๊บแล้วมาแล้วครับ อาเกาครบทั้ง3คนนะช็อตนี้เป็นนิววรเมธบ้างครับ
ไอ้หนุ่มนิ้วแป้งครับเดอะโดเรมอน นิววรเมธ
บังคับ
นี่
เกาเทียนอยู่3คนเลยครับ MJ 1ลูกนะนิววรเมธ1ลูกคอปเตอร์1ลูกครับอาเกาในเกมแฮตทริกไปแล้วครับโอ้โหนี่เคลียร์ปุ๊บบุกปั๊บแล้วยิงเลยครับ
สกัดมาใช้บอลยาวใช้บอลยาวแล้วด้านอาจจะได้ผลจังหวะนี้ซอยแบด โยกล็อกเข้ามาโอ้ยยิงเลย
โอ้
โคตรคมเว้ย
ยังไม่จบครับ
ตอนแรกที่ผมคิดว่าเฮ้ยทำไมไม่จ่ายวะเพื่อนวิ่งมาตรงนั้น
ซอยแบดมั่นใจ
โอ้เขามั่นใจใช้พลาสติกกุตับสั้นกดไปเลย
เอาไปไงยังไม่จบครับ
ยังสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งตั้งส่งทหาร
เวลายังมีไล่มา2-4จากซอยแบดดูดิไม่จ่าย
เนี่ยมันมีเนี่ยตรงเนี้ยเอาโอ้ยตัวกลางนี่เขาก็แบบ
รออยู่แล้วอ่ะ
โอ้โหซอยแบดมั่นใจครับ ว่าน่าจะจบเองได้ดูอีกทีนะแล้ว เล่นตามโค้ชบอกเลยใจเย็นบาซีดตบเข้ากลางมาเอเลนเยเกอร์โดนดักได้ไปแล้วบีจีจะสวนโอ้เอเลนเยเกอร์ทำดีครับไปดักมาโอ้โหแล้ววางลูกนี้จอเด้งๆ
เรียบร้อย
นี่ไงซัดเข้าไปเลยเอเลนเยเกอร์ไล่
เวลายังมี
3-4ใช้พาติกุตังสั้นตะบันเข้าไป
ครับ
ยังมีลมหายใจ สู้ไปยังได้อยู่ เป็นไงผมปลุกร้องเพลงปลุกโคราชลุกขึ้นมาเลยครับ ดูเกมคงต้องดูตาสุดท้ายเป็นไง เปิดสวนมาครับโคราชบาซีดเปิดมาให้ซอยแบด วางออกขวาไป บอลตกมา
ว้าวเรียบ
ไปเคลียร์เข้าทางเข้าเรียบร้อยสิครับนั่นครับบาซีดโอ้โหตีเสมอได้เฉยบอกแล้วยังมีลมหายใจ สู้ไปยังได้อยู่
โอ้โห
นี่ดูเกมคงต้องดูตาสุดท้ายใช้อนันต์ยอดสังวานยิงก็โอ้จังหวะพลาดเองเลยครับทางบีจี
นำ 4-1 ครับโดน 4-4 แล้วประธานโทษฮะเวลาเนี่ย มันยังมีเหลือให้โคราชอีกนะครับโอ้ความมั่นใจกับตาลปัดหมดแล้วครับ
แล้วก็เปิดเข้าไปแล้ว
นี่โอ้เสา
โอ้โห ไม่ได้ครับโอ้โหบีจีโคราชรอดไป
โอ้เสาครับแล้วแบบนี้จบครับ เสมอ 4-4 แบ่งไปทีละ1แต้มโอบีจีเอามือกุมหัวกันหมดเลยครับ
ดักได้ ใช้อนาวินครับโอ้โหใช้อนาวินเลยนะเปิดมาแล้วโอ้ยมงทองแล้วยิงครับโอ้โหลูกนี้ร้ายกาจเหลือเกินครับโอ้เอ็มจรัน เจ้าเวหาแต่ว่าเป็นการมงชงครับแล้วเอาโลบักมาจบครับ
แม่จังหวะเปิดมาครับต้องชมว่า เขาเลือกที่จะมงย้อนกลับมานะครับไม่มงทำประตูครับเอ็มจรันครับแล้วก็ให้เอมิลโรบักยิงเข้าไปครับ
ดูอีกทีครับ
เนี่ยบอลริมเส้นครับทางซ้ายครับของเอ็มจรันครับล็อกเข้าขวาแล้วหยอดมาเนี่ย จากเสือธนพล
จากพี่เสือธนพลผ่านลมปากของทนคุมไปเปิดไปเอ็มลาบ้ายิง
นี่ไง
ตีไงเกือบได้ใช้สารัตซัดแต่ว่าตรงตัว
แค่ร้องเพลงท่อนเดียวเกือบตีเสมอ
ไปไงคุณแม่ของ NJ เจมเอ็มจรันครับและบีจีของเขาลุยขึ้นมาใช้อนาวิโอโยกสวยแล้วเปิดมาเกานั่นไงโอ้โหจะซ้ำตูดีวะ
เรากติกาเหมือนไทยลีกเลยครับเอาเอ็มจรันเปิด
โค้อนาวินโอ้โห เอ็มเจเจมยังรอดไปได้ครับโดนอยู่แค่ลูกเดียวครับ
เฮ้ยไม่ใช่
อ้าวเอ็มลาป้า เอ็มลาป้าเปิดมาโอ้โหยิง
แล้ว นี่แล้ว
ซ้ำได้ไหมโอ้ไม่โดนครับทางด้านในยังได้สันติภาพอีกทีหนึ่ง โคราชสวัสดิ์แคทของเอ็นเจเจมส์บอมมาเอ็มลาป้ามงย้อนกลับมา สารัตให้อนันต์โอ้โหยิงแล้วเข้าไปเลยครับ
โอ้โหดูสิครับ
มาแล้วครับ NJ James
เอาจนได้ครับชิง1 2 3 4แล้วก็ดีดเข้าไปเอาครับ NJ เจมส์ครับความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นครับโอ้โห แล้ว BG นี่ตั้งแต่โมบายครับนำก็โดนตีเสมอครับคอนโซลนำอยู่ก็โดนตีเสมอครับเอา
สวิงมาโอ้โหมงสกัดได้ไอ้แดงยิงซ้ำมาไอ้เขียวโอ้โหออกไปครับ
อีกรอบไหมอีกรอบไหม เวลาครบแล้วครับน่าจะได้อีกชุดหนึ่งครับเตะมุมของ BG
นี่ก็ใช้อนุกรสางดำนะ
โอ้โหนี่ยิงไปติดบล็อกครับเขาบอกอรชุนก็มา
มหาพลตะ
เอา
โคตรยาว มาดูครับเตะมุมอาจจะเป็นโอกาสทองครั้งสุดท้ายของทาง
สุดท้ายแล้ว
BG แล้วก็เอ็มจังรัน ใช้ธีรทรเปิดให้มันโค้งเข้าหาประตูโดยมีอาเกาเป็นเป้าหมายโดนชกทิ้งมาแล้วผู้ตัดสินเป่าจบเสมอกันไป
เรียบร้อย
1-1 ครับ